สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ Spin Fishing ครับ วันนี้ผมจะไปบ่อที่ผมไม่ได้ไปนานแล้วนะครับ เขาปิดไปนานมากเลยนะครับ บ่อนี้นะครับ คิดถึงอยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้เราจะไปตามล่าหาปลากระพงกันนะครับ เดี๋ยวไปลองดูกันครับว่าวันนี้จะมีผลงานติดไม้ติดมือกลับบ้านหรือเปล่านะครับพอดีอยากกินปลากระพงนะครับ แล้วก็บ่อนี้เขาปิดไปหลายเดือนมากเลยนะครับ ช่วงโควิดนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะไม่เปิดแล้วด้วยซ้ำไปนะครับ พอดีเลิกงามยามดีแล้วนะครับ วันนี้นะครับเขากลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะกลับไปเทส ดูซะหน่อยนะครับ ว่าปลาที่บ่อเขายังกินดีไหมนะครับ แล้วก็วันที่ผมมาวันนี้คือกรุงเทพอากาศหนาวมากเลยนะครับ อากาศเย็นเลยแหละ ก็ยังไม่รู้ว่า อากาศเย็นจะมีผลกับ การกินของปลาหรือเปล่านะครับ ยังไม่รู้เลยว่าปลาจะกินหรือเปล่านะ เพราะว่าน้ำน่าจะเย็นนะครับตอนนี้ผมกำลังขับรถอยู่นะครับ ตอนนี้รถติดไฟแดงนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ่อเลยดีกว่านะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ สวนลุงหวังนะครับ อ่า มาถึงแล้ว นี่ตอนผมมาเขากำลังทำห้องน้ำเลยนะครับ ตอนนู้นผมมามันไม่มีนะ ห้องน้ำต้องไปเข้าในบ้านนะครับ ก็ดีครับทำห้องน้ำก็ นานๆนักตกปลาก็จะได้ใช้กันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินไปที่บ่อกันเลยดีกว่าครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ บ่อตกปลาสวนลุงหวังนะครับ ก็ตอนนี้ประมาณเกือบเก้าโมงนะครับ ก็อากาศดีนะครับ วันนี้ไม่ร้อนเลยนะครับ อากาศก็ดูเย็นๆด้วย ยังไม่รู้เลยว่าปลาจะกินหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยว ประกอบอุปกรณ์ตกปลาก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยววันนี้ลองใช้เป็นไอตัวรอกไอ้นี่นะครับดิโกโอนะครับ ตัว เอ อาร์ เบอร์สามพันนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ผมใช้คันหกฟุตนะครับ เดี๋ยวตกหน้าดินนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองใช้เป็น เหยื่อสดนะครับ กับเหยื่อปลอมนะครับ เดี๋ยวลองดูว่า อะไรจะเข้าก่อนกันนะครับ นี่นะครับ รอกดิโกโอ เอ อาร์ นะครับนี่ จับกับคันหกฟุตนะครับ ก็ดูสวยดีนะครับ เหมาะมือดีเหมือนกันนะ โอเคนะครับ แล้วก็ เป็นกุ้งขาวนะครับ เหยื่อสดเรานะครับ ที่จะใช้ตกกระพงนะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวผมก็ตัดแล้วก็เกี่ยวนะครับ สายหน้าก็เป็น ชุดสองขอนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้เลย เกี่ยวเป็นสองขอนะครับ แล้วก็ตกเป็นใช้เป็นตะกั่วหน้าดินนะครับ แล้วก็เกี่ยวกุ้งขาวนะครับ แล้วก็ใช้เป็นเบ็ดสองขอนะครับ โอเค อันนี้เป็นเหยื่อปลอมนะครับ ผมใช้เป็นปลายางนะ หรือว่าปลาไม่แน่ใจนะเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ปลาหางจอบเลยครับ แต่ผมเคยได้ยินเขาเรียกว่าปลาตีนด้วยนะ เพราะว่ามันมีเท้าเหมือนเดินได้นะครับ ตรงนี้ไม่ไม่ไม่ ไม่รู้ว่าใครเขาเรียกยังไงอะไรกันแน่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมลองใช้สีตัวนี้นะ ออกเหลืองๆดำๆหน่อยนะครับ โอ้โหโดนแล้วครับ ต้องโดนอะไรเข้าไปแล้วแหละ โอ้ มาไปติดตะข่ายเขานะครับโอ้ได้ อืม โอ้ โอ้นึกว่ากระพงนะครับ โดนปลานิลซะอย่างนั้น สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ มาประมาณเก้าโมงนะ สองชั่วโมงแล้วนะครับ เหยื่อสดก็ได้แต่ปลานิลนะครับ แล้วก็ตอนนี้ตีเหยื่อปลอมก็ไม่กัดเลยนะครับ เดี๋ยวลงเหยื่อสดอีกคันนึงแล้วกันนะครับนะวันนี้ตั้งใจมาเอากระพงนะครับ ถ้าไม่ได้กระพงนี่สงสัยเสียใจแย่นะครับ เดี๋ยวผมลองลงอีกคันนึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะลองลงเหยื่อสดอีกคันนึง กุ้งก็ไม่ได้เอามาเยอะด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้กระพงนี่แห้วเลยครับ สงสัยวันนี้ดูท่าน่าจะแห้วนะครับ น่าจะแห้ว <laughs> ทั้งเหยื่อปลอมทั้งทั้งกุ้งสดเลยนะครับ ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ผมเห็นนะนะคนอื่นเขาก็ได้นะ ไม่แน่ใจว่าซุ้มที่เรานั่งตรงนี้มันมันอับหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ปลาไม่เข้านะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าผมใช้กุ้งสดนะ มันมันก็ได้นะ แต่มันได้เป็นปลานิลนะครับ ใจอยากได้กระพงนะครับ แล้วก็ตีเหยื่อปลอมนี่เงียบกริบมาก แต่ผมเห็นนะนะท่านอื่นก็ ตกก็ได้นะครับ กระพงอ่ะ นี่ผมก็พยายามตีไปน่าจะประมาณร้อยไม้แล้วมั้ง ตอนนี้ก็ประมาณเกือบบ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับคิดว่าเดี๋ยวน่าจะตกอีกสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่ากุ้งก็จะหมดแล้วนะครับ จริงๆก็คิดว่าเอาเหยื่อสดมาตกก็ไม่น่าไม่น่าพลาดเลยนะครับ อ่ะอาจจะเป็นวันที่ผมต้องรับประทานแห้วแล้วนะครับกระพงอาจจะไม่ได้ตัวนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวกินข้าวก่อนดีกว่านะครับ อ่ะพักกินข้าวแป๊บ แล้วเดี๋ยวอาจจะตกอีก อีกแป๊บนึงนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะ ก็น่าจะเลิกนะครับ เพราะว่ากุ้งก็เหลืออีกนิดหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวกินข้าวก่อนดีกว่านะครับ กะเพราไก่ไข่ดาวนะครับ ห้าสิบห้าบาทนะครับ โหรักปี๊ดเลย ไม่ติด โอ้ยกุ้งหายนะครับโอ้เมื่อกี้ หมูแต่ว่าจะนั่งกินข้าวนะครับเมื่อกี้ลอกลากปี๊ดเลยนะครับ กุ้งหายไปเลย ตัวนี้โดนเหยื่อสดนะครับ นี่ใช้เหยื่อกุ้งนะครับ เกี่ยวข้างนี้เลยครับนี่เข้าข้างแก้มเลยนะครับ กระพงนะครับ ต้องใช้ตัวเป็นช็อกโกแลตนะครับ ถ้าใช้เป็น เอ็น หรือ พี เนี่ยผมว่าขาดแล้วครับป่านนี้นะครับ อ่าโดนมาตัวหนึ่งนะครับไซส์กำลังกินเลยครับ ไซส์สวยแล้วครับตัวนี้ครับกระพงครับโอ้โหสุดยอดครับ มาอีกตัวหนึ่งครับ <laughs> หน้าดินนะครับเหยื่อสดนะครับรู้สึกปลาจะเริ่มเข้าตอนช่วงบ่ายนะครับตอนนี้ประมาณ บ่ายสองครึ่งนะครับสองตัวติดๆเลยนะครับ ใช้เป็นเหยื่อกุ้งนะครับ โดนอีกแล้วนะครับตัวนี้ อ่ะน่าจะคอมพลีทแล้วครับเพราะว่า เล็งไว้นะครับกระพงสองตัวนะครับก็ ตอนนี้ได้ครบแล้วนะครับ โอ้โหตัวนี้กินลึกนะครับเบ็ดขาดเลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสามโมงแล้วนะครับก็คิดว่าน่าจะกลับแล้วครับเพราะว่า ภารกิจวันนี้เราก็สำเร็จแล้วนะครับมาตามหามาตามล่าหาปลากระพงนะครับก็เจอปลากระพงนะครับ แล้วก็เมื่อเช้าลอง ทำเป็น challenge ดูนะครับลองดูระหว่าง เหยื่อสดนะครับกับเหยื่อปลอมนะครับ วันนี้ของผมนะที่ผมทำนะครับก็คือมันกินเหยื่อสดนะครับ ก็ถือว่าก็ยังยังได้ยังได้แต้มอยู่นะครับ แต่ว่าใช้เหยื่อสดนะ แต่ว่าเหยื่อปลอมวันนี้ไม่ไม่กัดเลยนะครับ แต่ว่าผมเห็นทางพี่ๆนาๆก็ท่านอื่นก็ ตกเหยื่อปลอมมันมันก็กินนะ ผมอาจจะฝีมือไม่ไม่ถึงเองนะครับ ก็เลยไม่ได้นะครับ แต่ว่าเหยื่อสดมันก็ยังทำงานได้ได้ได้ดีกว่านะครับ วันนี้ได้เหยื่อสดมาสองแต้มเลยนะครับ ตอนแรกเมื่อเช้ามาตกก็นึกว่าแห้วแล้วนะครับ วันนี้ก็ยังได้แต้มนะ อ่ะ ประมาณนี้ครับ ครับปลากระพงนะครับสองตัวนะครับ ก็พอดีแล้วครับนะตามที่ต้องการนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะกลับแล้ว ล่ะนะครับ ประมาณนี้นะครับ น่าจะกลับละ แล้วก็ถ้าพี่เวียนะชอบใจคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าแห้วแล้วนะครับกะว่าสงสัยได้ได้ต้องกลับมาแก้แก้มือนะครับ ต้องกลับมาซ้ำ นะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ยังกินนะครับ แล้วเมื่อเช้าก็เอากุ้งมาสามตัวเองนะครับ ก็หมดพอดีเลยนะครับ ตอนแรกก็ คิดว่ากุ้งไม่พอแล้วนะครับ นึกว่าน่าจะไม่ได้ไม่ได้กินแล้วนะกระพงนะครับ แล้วก็มีตัวหนึ่งนะครับ กินลึกนะครับ ก็เบ็ดขาดเลยนะครับ เบ็ดคาปากอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวเล็กเดี๋ยวเอาไปทำกับข้าวก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้าไงงั้นผมขอตัวลาพี่ๆนะนะไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ไว้ผมไปบ่อตกปลาที่ไหน หรือว่าผมมีอุปกรณ์อะไรมารีวิวนะครับ เราค่อยกลับมาเจอกันนะครับ ขอบคุณทุก subscribe ด้วยนะครับ ที่กดติดตามนะครับ โอเคครับ งั้นไว้เดี๋ยวเราค่อยพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ ถ้ายังไงงั้นผมขอตัวลาพี่ๆนะๆไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ สวนลุงหวังนี่เขามีเบ็ดให้เช่าด้วยนะครับ แล้วก็มีไส้เดือนมีเหยื่อด้วยนะครับ มีอาหารขายด้วยนะครับที่นี่นะ อ่า โลเกือบสองโล
โลสี่
โลสี่นะครับ เกือบโลห้านะครับ ร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับ กระพงที่นี่โลร้อยสามห้านะครับ แสดงว่า ผม ตัวหนึ่งอะน่าน่าจะเกือบโล อีกตัวหนึ่งก็น่าจะไซส์ ไม่แน่ใจว่าตัวใหญ่ไซส์ถึงโลหรือเปล่านะครับ แต่ตัวเล็กก็ผมว่ากำลังกินนั่นแหละ นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเอาไปฝากที่บ้านแล้วก็ไปฝากทีมงานด้วยนะครับ โอเคครับ ไว้เราค่อยเจอกันใหม่แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ